สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆลูกค้าคนต่อไปลูกค้าคนที่หกสิบสามถามมาว่า
แปด
เอ้ย <laughs> ลูกค้าคนที่แปดสิบสามดีนะที่ไม่ได้นั่งคนเดียว ลูกค้าคนที่แปดสิบสามถามมาว่า เอ่อ อาจารย์คะ หนูไปงานศพคุณยาย ก็ทำพิธีศพ เผาทำพิธีเผาศพตามปกติแต่พอคืนวันที่เผาเสร็จหนูกลับมานอนที่บ้านแล้วหนูได้กลิ่นน้ำหอม แล้วตะแคงหันมาด้านขวามือเห็นคุณยายนอนอยู่ข้างๆซึ่งหนูตกใจและกลัวมากเลยหนูอยากทราบว่า มันหมายความว่ายังไงคะ อาจารย์ให้เป็นสองกรณีนะคะถ้ากรณีนี้นะคะกรณีแรกก็คือว่า เอ่อความที่ เราเป็นหลานรักของยายคุณยายก็จะเป็นห่วงแล้วก็ตามเรามานะคะ กรณีแรกนะคะ เป็นห่วงตามมาส่งหรืออะไรประมาณนี้กรณีที่สองก็เป็นที่ที่คุณยายเคยนอนอยู่แล้วแล้วเราไปนอน นะคะก็คือดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยก็คือยังมีจิตผูกพันกับบ้านกับที่หลับที่นอนกับสถานที่กับอะไรแล้วที่สำคัญน่ะในช่วงระยะเวลาเพิ่งเผาอ่ะเจ้าที่เจ้าทางเขายังอนุญาตให้ดวงวิญญาณเข้าบ้านได้อยู่นะคะ ในในช่วงสามคืนแรกนะคะยังเข้าบ้านได้ตามปกติค่ะ ถ้าไม่มีสายสิญจน์พันรอบบ้านนะคะ ฉะนั้นคุณยายก็จะเข้ามานอนทำอะไรตามปกติไปตามปกติเนี่ยค่ะอ่าฉะนั้นเราพอดีช่วงเขาเรียกว่า เออดวงจิตเรามันสามารถเปิดหรือสื่อกับดวงวิญญาณดวงจิตคุณยายได้เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าความผูกพันอะไรประมาณนี้หรือช่วงหรือช่วง ช่วงจิตเปิดอะนะคะก็จะเห็นภาพเหล่านี้นะคะอาจารย์บอกเลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันก็จะเห็นอะไรบ้างบางทีจะบอกเป็นภาพติดตาอาจารย์เล็งไปแล้วมันก็ไม่ใช่ภาพติดตาค่ะก็เป็นคุณยายแหละค่ะแกก็มานอนด้วยตามปกติเพราะว่า ก็ไม่ก็ไม่ได้แบบว่าอย่างที่บอกค่ะสามวันยังใช้ยังถ้าเกิดยังไม่มีห่วงยังไม่มีเวรกรรมยังไม่มีบ่วงอาทิเช่นเอ่อการทำร้ายตัวเองจนทำให้ตัวเองสิ้นใจตายอะไรหรือยังไม่มีเวรกรรมที่ต้อง จมอยู่ณจุดนั้นจนวิญญาณไปใช้ เวรใช้กรรมไม่ได้ตามปกตินะคะก็คือดวงวิญญาณก็สามารถจะกลับมาสถานที่ที่ตัวเองเคยอยู่ ได้นะคะ อย่างน้อยๆ สามถึงเจ็ด วันแรกของการของการตายเนี่ย ดวงวิญญาณยังเข้าบ้านได้ตามปกตินะคะเจ้าที่เจ้าทางเขายังไม่ได้ห้ามนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแบบสายสิญจน์แบบว่าล้อมไว้เพื่อจะไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเดินเข้าไปได้ปกติพอครบ กำหนดที่เขา เออไม่อนุญาตแล้วนั่นนะคะถึงจะเข้าบ้านไม่ได้นะคะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ต้องคิดมากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณยายให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะไม่ต้องห่วงอะไรลูกหลานสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็จะทำบุญไปให้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หลับสบาย อะไรประมาณนี้ค่ะไม่ไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลาน นะคะ ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นเรื่องปกติซึ่งอาจจะไม่แบบว่าหูยปกติจนเป็นเรื่องแบบเซเว่น <laughs> คือไปซอยไหนใครก็ต้องเจอไม่ใช่ค่ะก็จะเป็นเป็นคนที่จิตเปิดเป็นคนที่สามารถแบบรับเซนส์ตรงนี้ได้เป็นบางคนเท่านั้นแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ คลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ ไม่สดชื่นเลย